ลุงโก๋ชาแนลสวัสดีนะครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมา ทำความรู้จักกับป้ายรถเมล์ ติดแอร์แห่งแรกของกรุงเทพมหานครนะครับ หรือพูดกันง่ายๆเลยว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ ขณะนี้ลุงโก๋ชาแนลก็มาถึงป้ายรถเมล์แห่งนั้นแล้วนะครับ ก็คืออาคารสีเหลืองๆที่อยู่ ตรงกลางนี่เองนะครับ ป้ายรถเมล์ติดแอร์แห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ หน้าห้างซีคอนสแควร์นะครับ ด้านหลังป้ายรถเมล์ คือตัวป้ายรถเมล์คืออาคารสีเหลืองนี้นะครับ และด้านหลังก็จะเป็นห้างซีคอนสแควร์นะครับ ห้างซีคอนสแควร์ ห้างซีคอนสแควร์ก็จะอยู่บนถนนศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่าป้ายรถเมล์แห่งนี้มีอะไรน่าสนใจมากนะครับ ตอนนี้เดินมาถึง ทางลงจากสะพานลอยที่จะไปลง ป้ายรถเมล์ติดแอร์แล้วนะครับ จะให้คุณผู้ชมดูด้านบนของหลังคาป้ายรถเมล์ก่อนนะครับ จะเห็นว่ามี แผงโซลาร์เซลล์ตั้งอยู่นะครับ จะซูมให้เห็นชัดๆนะครับ ตรงกลางที่เป็นวงกลมนี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นแผงโซลาร์เซลล์สำหรับ ให้พลังงานที่จะใช้กับแอร์แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในป้ายรถเมล์นะครับ ถือว่าเป็นป้ายรถเมล์ที่ทันสมัยแล้วก็มีแนวคิด แบบเยี่ยมยอดเลยนะครับ เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆกันครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ลงมาด้านล่างถึงป้ายรถเมล์แล้วนะครับ ก็จะเห็นป้ายรถเมล์ เห็นสัญลักษณ์ของป้ายรถเมล์ตั้งอยู่ตรงป้ายนะครับ คือไอ้โค้งวงกลมด้านหน้าอาคารนี่นะครับ สัญลักษณ์ของ ป้ายรถเมล์ติดแอร์อันนี้ก็จะใช้เป็นสีส้มดำนะครับ ก็จะมองเห็นง่ายและโดดเด่นนะครับ ด้านข้างของป้ายรถเมล์ก็จะมีผู้พิการมาแสดงดนตรีอยู่นะครับ ก่อนจะเข้าไปดูภายในอาคารป้ายรถเมล์ติดแอร์ก็พาคุณผู้ชมมาดูด้านหลังป้ายรถเมล์ก่อนนะครับ จะเห็นว่าป้ายรถเมล์แห่งนี้ก็จะติดกระจกกรองแสงนะครับ เมื่อมองด้านหลังผ่านไป จะมองทะลุถนนเลยนะครับ มองเห็นรถเมล์และพาหนะที่วิ่งผ่านไปผ่านมาบนท้องถนนนะครับ แล้วด้านบนนะครับ บนหลังคาที่ติดแผงโซลาร์เซลล์ ก็จะมีแอร์ตั้งอยู่2เครื่องนะครับ เป็นแอร์ให้ความเย็นกับป้ายรถเมล์นะครับ และแอร์แห่งนี้ก็ จะใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ในการมา ปั่นเครื่อง ในการมาเปิดแอร์ให้เพื่อให้ความเย็นในป้ายรถเมล์นะครับ ด้านข้างป้ายรถเมล์ก็ยังมีบริการถังน้ำเย็น ไว้บริการคนที่หิวด้วยนะครับ มาร้อนๆก็ดื่มน้ำเย็นตรงนี้ได้ก่อน เดี๋ยวก็ขออนุญาตกินน้ำสักแก้วก่อนนะครับ ตัวอาคารป้ายรถเมล์เป็น กระจกเป็นบานเลื่อนนะครับ สามารถเปิดได้ทุกด้านเลยนะครับ ในสไลด์นะครับ เปิดไปภายในนะครับ ภายในป้ายรถเมล์ก็จะมีจอโทรทัศน์ถึง3จอนะครับ
ฉะนั้นแผงที่2นี้จุดเด่นที่2 ค่าใช้จ่ายในส่วนของการทำคาร์บอนฟรีได้ต่อปีมากขนาดไหน ฉะนั้นแน่นอน องค์กรต่างๆที่เริ่มเข้าสู่คาร์บอน มีการแลก คาร์บอน นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น จุดเด่นที่3แอร์ เป็นแผงแบบ
ลักษณะของเก้าอี้และที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น เหมือนท่อขนาดใหญ่ประมาณ10 นิ้วเป็นท่อสแตนเลสนะครับ
มีแดด
แล้วก็จะมีปลั๊กสำหรับชาร์จ แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือแล้วก็อุปกรณ์ที่ชาร์จไฟนะครับ มีป้ายบอกชัดเจน
ซึ่งแน่นอนเราจะตั้งตัวนะครับว่าแอร์ ประหยัดไฟแล้ว 112 แต่ปัจจุบันของที่เราพูดมา ก็คือนะครับ ค่าแรง ค่าแรง นะครับ รายได้ ใน
ตรงนี้ก็เป็นมุมมองด้านข้างนะครับ จะเห็นป้ายรถเมล์ติดแอร์ของเรา มีความกว้างประมาณสัก2 เมตรครึ่งนะครับ ส่วนความยาวน่าจะประมาณ 10 เมตรนะครับ เป็นอย่างไรครับคุณผู้ชม มารีวิวให้คุณผู้ชมได้รู้จัก ป้ายรถเมล์ ติดแอร์แห่งแรกของกรุงเทพมหานครแล้วก็ของประเทศไทยด้วยนะครับ ถ้าอยากเห็นนะครับก็มาได้ที่ซีคอนสแควร์ครับว่า ป้ายรถเมล์ติดแอร์ของไทยหน้าตาเป็นยังไงนะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่ตรงนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้กับช่องลุงโก๋ชาแนลด้วยนะครับคลิปนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy.